ต่อกันที่กรณีพื้นที่พิพาทเกาะหลีเป๊ะที่จังหวัดสตูลนะครับทางด้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านก็ลงพื้นที่ไปจุดดังกล่าวนะครับอีกครั้งพร้อมกับสั่งเอาผิดเอกชน 5 รายในข้อหาบุกรุกพร้อมกับให้รื้อรั้วที่มีการสร้างปิดทางเข้าโรงเรียนด้วยครับ
ครับ
นี่นะครับท่านก็เดินทางลงพื้นที่ไปที่เกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูลอีกครั้งนะครับถือว่าเป็นพื้นที่พิพาทที่ชาวบ้านแล้วก็นะครับคนที่อาศัยในบริเวณดังกล่าวได้รับความเดือดร้อนก่อนหน้านี้นะครับในส่วนของเอกชนก็มีการนะฮะสร้างปิดทางเดินทางเข้าโรงเรียนก็เลยทำให้พี่น้องประชาชนแล้วก็รวมไปถึงเด็กนักเรียนเนี่ยได้รับความเดือดร้อนเพราะว่าไม่สามารถใช้เส้นทางดังกล่าวได้ตามปกติอีกนะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินทางไปที่เกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูลโดยมีความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหาที่ดินชุมชนโดยเฉพาะพื้นที่พิพาทโรงเรียนบ้านเกาะหลีเป๊ะกรมธนารักษ์ได้มีการดำเนินคดีเอกชน 5 รายข้อหาบุกรุกที่ราชพัสดุและก็สั่งการให้รื้อรั้วที่ปิดทางเข้าโรงเรียนรวมไปถึงกรมอุทยานได้ดำเนินการบังคับคดีรีสอร์ทที่บุกรุกพื้นที่อุทยานแห่งชาติตะรุเตา 8 แห่งอีกด้วยนั่นเองครับ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะประธานคณะกรรมการตรวจสอบข้อมูลและข้อเท็จจริงกรณีปัญหาข้อพิพาทในที่ดินที่เกี่ยวข้องกับชุมชนชาวเลเกาะหลีเป๊ะลงพื้นที่ติดตามการแก้ไขปัญหาร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ครับ
โดยแบ่งเป็นการตรวจสอบพื้นที่บุกรุกอุทยานแห่งชาติตะรุเตาซึ่งเรื่องนี้นายนรินทร์ประทวนชัยท่านเป็นรองอธิบดีกรมอุทยานรายงานนะครับว่าพบการบุกรุกรวม 8 จุดในเนื้อที่ 60 ไร่ก็เลยมีการแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีและมีการบังคับคดีที่กรมอุทยานได้ดำเนินคดีผู้บุกรุก 44 คดีด้วยกันครับ
อืม
ในจำนวนนี้มี 22 คดีที่ศาลฎีกาพิพากษาแล้วและ 8 คดีที่ยังไม่เพิกถอนและยื่นอุทธรณ์ทำให้ทางกรมอุทยานต้องดำเนินการในการติดป้ายประกาศให้ออกจากพื้นที่ภายใน 15 วันหากไม่ดำเนินการเจ้าหน้าที่ก็จะทำการเพิกถอนและจะถูกดำเนินคดีอาญานั่นเองครับ ส่วนข้อพิพาทพื้นที่โรงเรียนบ้านเกาะหลีเป๊ะเรื่องนี้นายสมมาตรามณีหยันรองอธิบดีกรมธนารักษ์รายงานผลการรังวัดที่ดินร่วมกับกรมที่ดินพบว่ามีการบุกรุกของเอกชน 5 รายในพื้นที่ราชพัสดุ 6 ไร่นะครับจำนวน 3 รายจึงได้แจ้งความดำเนินคดีไปแล้วรวมไปถึงพื้นที่ทางเดินเข้าโรงเรียนที่เป็นกรณีพิพาทเรื่องนี้ก็ให้ประสานเอกชนทำการรื้อถอนต่อไปนั่นเองครับ ขณะที่ชาวเลอุรักลาโวยนะครับได้มาถือป้ายขอให้เพิกถอนเอกสารสิทธิ์ที่ออกโดยมิชอบก็จะเป็นคำตอบให้ชาวเลซึ่งก็ดีใจที่การแก้ไขปัญหามีความคืบหน้าหลังจากคณะกรรมการชุดของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลได้รับการแต่งตั้งและก็ลงพื้นที่ภายใน 2 สัปดาห์นะครับแต่ยังต้องติดตามดูกันต่อว่าทางเอกชนจะยินยอมในการรื้อถอนรั้วปิดกั้นทางเข้าโรงเรียนหลังจากนี้หรือไม่รวมไปถึงการตรวจสอบเอกสารสิทธิ์นส.3 เลขที่ 11 ที่เป็นข้อพิพาทสำคัญกับชาวเลอุรักลาโวยอีกด้วยนั่นเองครับนี่นะครับต้องชื่นชมการทำงานทีมงานของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ก็ต้องยอมรับว่าทำงานอย่างรวดเร็วแล้วก็ทันท่วงทีนะครับซึ่งชาวชุมชนเนี่ยก็เดินทางขึ้นมาที่กรุงเทพมหานครนะครับมายื่นข้อเรียกร้องนี่นะฮะก่อนหน้านี้ก็จะเป็นคำตอบให้กับชุมชนชาวเลนะครับที่เดินทางมานะฮะยื่นหนังสือถึงรองผบ.ตร.และก็รวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เร่งแก้ไขปัญหาดังกล่าวนี้ต่อไปนั่นเองครับพาคุณผู้ชมไปฟังเสียงในเรื่องนี้กันครับ
อืม ครับ
ก็วันนี้ ในส่วนของชุดทำงานนะครับนะที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านแต่งตั้งนะครับนะวันนี้ก็เราลงมาทั้งหมดทุกกรมนะที่เกี่ยวข้องรวมถึง มีท่านดร.ณัฐพรโตประยูรนะครับนะซึ่งเป็นที่ปรึกษาของปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับเป็นผู้ที่ วางแนวทางในการสอบสวนสืบสวนแล้วก็ ไล่เลียงเอกสารนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องกลับเรียนว่า จากสัปดาห์ที่แล้วนะครับนะที่ลงมาเนี่ยเราได้พบความก้าวหน้าก็คือว่า ในที่ดินที่เตรียมจะออกนส.3นะครับในส่วนของ60ไร่นะครับวันนี้เจ้าตัวก็ยอมรับแล้วว่าเป็นส่วนที่เกินนะครับนะเพราะฉะนั้น เราก็มาดูในส่วนของ80ไร่นะครับจากสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับนะกรมอุทยาน นะครับ ได้ดูพื้นที่แล้วเนี่ยก็พบว่ามีการบุกรุกอยู่5จุดนะครับแล้วต่อมาก็สำรวจเพิ่มพบว่ามีบุกรุกอีก3จุดเป็น8จุดนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของ60ไร่เนี่ยนะเราพบการบุกรุกนะครับนะถึง8จุดนะครับซึ่งได้มีการ เรียกตัว บุคคลที่ เป็นที่เจ้าของ ไม่ว่าจะเป็นกระท่อมหรือว่าเป็นโรงแรมต่างๆที่บุกรุกเนี่ยมารับทราบมาแจ้งข้อกล่าวหาแล้วนะครับ นะเพราะฉะนั้นในส่วนต่อมานะครับในวันนี้ที่ลงมาเนี่ยนะก็จะเป็นในเรื่องของการบังคับคดีนะครับ วันนี้เรามีทั้งหมดเนี่ยต้องไล่เรียง44คดีนะครับ ที่กรมอุทยานแห่งชาติเนี่ยได้มีการดำเนินคดีกับผู้บุกรุกไปนะครับเพราะฉะนั้นใน44คดีนี้22คดีเนี่ย ศาลได้มีการพิพากษาแล้วนะครับนะถึงที่สุดก็คือศาลฎีกาได้มีการพิพากษา ใน 22 คดีเนี่ยนะครับก็มี 8 คดีนะครับที่เจ้าตัวยังไม่ยอมเพิกถอนนะฮะวันนี้เราก็อาศัยอำนาจของ กรมบังคับคดีนะครับร่วมกับกรมอุทยานแห่งชาตินะครับเข้ามาชี้จุดร่วมกันนะครับในการที่ปักป้ายลักษณะดังกล่าวเพื่อเป็นการแจ้งให้เขาออกจากพื้นที่นะถ้าหากว่าภายใน 15 วันนะครับยังไม่ออกนะครับเราจะได้ดำเนินการในเรื่องการรื้อถอนต่อไปนะฮะแต่ส่วนการดำเนินคดีอาญาแยกไปอีกส่วนหนึ่งนะ ส่วนบุกรุกผู้บุกรุกทั้งหมดจะต้องถูกดำเนินคดีอาญาทั้งหมดนะครับ